สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคย Arther Ch นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในอีเวนต์จี้เครื่องราง Dark สุดแกร่งอีกแล้วนะครับ อีเวนต์นี้นะครับผมจะมาทำสองจี้นะครับ คือหมวกท่องเที่ยวของบิสกิตแล้วก็เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ อีเวนต์ที่แล้วนะครับบอกว่าเอาหมวกมาเยอะๆนะครับ จี เอ็ม จัดให้เลยนะครับ เอาหมวกบิสกิตมาให้ผมสุ่มอีกแล้วนะ สำหรับใครที่สุ่มช่วงนี้นะครับ ระวังด้วยนะครับ เซิร์ฟ lag มากเลยครับ ตอนนี้ผมหลุดบ่อยมากเลย กดซื้อปุ๊บหลุดตลอดเลยเนี่ย สงสัยอีเวนต์ดีจัดนะครับ คนมาแย่งกันสุ่มเนาะ เซิร์ฟเลย lag เลย Dark เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ จี้นี้ต้องทำเลยนะครับ จี้ดีที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ ตอนนี้ เพราะว่ามันมีทั้งเกาะลอยฟ้า มันมีทั้งเนรเทศนะครับ มันเลยแบบดีเนาะ มีความสามารถแบบสองอย่างในตัวเลยอะ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นจี้ Dark ด้วยนะครับ เปอร์เซ็นต์มันเลยเยอะนะครับ ต้องทำนะครับเนี่ย อีเวนต์นี้พลาดไม่ได้จริงๆนะ สามพันห้าร้อย เพชร ได้ ยี่สิบ กล่องนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ปิดน้อยนะผมว่า เพราะว่าอีเวนต์นี้ใช้แค่ S แค่ ห้า อันเองนะครับ ใช้น้อยอยู่นะผมว่า ถ้ากิจกรรมจี้ Dark มาแบบนี้บ่อยๆนะครับ ผมจะสุ่มจี้ Dark ตลอดเลยนะครับ มาจากกล่อง ห้าสิบ เพชรทีไรผมเกลือทุกทีเลยนะครับ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมแจกความสุขคืนให้ประชาชนนะครับ พอเราปิดจี้ใหม่นะครับ มันจะได้เพชรคืนอีก สามร้อย เพชรนะครับ จี้ละ สามร้อย เพชรเนาะ ได้เฉพาะจี้เครื่องราง Dark ใหม่นะครับ จี้เครื่องราง Dark ที่กลับมานี่มันไม่ได้นะครับ แต่ผมว่าความคิดหัวการค้า จี เอ็ม เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับ จากอีเวนท์ที่แล้วที่ผมด่าไปเนาะ อีเวนต์นี้ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่ามันให้เพชรคืนด้วย สามร้อย เพชรต่อจี้นะครับ แล้วก็มีซื้อ ยี่สิบ แพ็ค สามพันห้าร้อย เพชรนะครับ คุ้มอยู่นะครับผมว่า เนี่ยนะครับ เปิด หนึ่ง ชุดยังไงก็ได้การันตี A สอง อันนะครับ ถ้าดวงแย่หน่อยก็ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย ถ้าได้ A บวก หนึ่ง ชิ้นก็ถือว่าได้มา ห้า ชิ้นแล้วนะครับ A อะ อย่างผมนะครับที่สุ่มจี้สุ่มการ์ดเกลือๆนะครับ ผมยังมั่นใจเลยนะว่าผมจะปิดน้อยนะครับ สามพันห้าร้อย เพชรได้กล่องจี้มาสุ่ม ยี่สิบ กล่องนะครับ คือคุ้มมากๆนะครับ ผมว่าส่วนตัวผมคิดว่านะครับ กิจกรรมดีขนาดนี้แสดงว่าต้องมีตัวละครแจ่มๆเข้ามาแน่นอนเลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะสุ่มจี้อยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นต้องได้ใช้เนาะ แล้วผมบอกตรงๆเลยนะครับ ตัวผมเป็นสายสะสมหมวกเนาะ อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าผมเป็นสายสะสมหมวกเนาะ ผมก็เลยจะต้องตามหาหมวกทุกอันนะครับ เหลือหมวกโจมตีนะครับ สมมุติถ้า จี เอ็ม ได้ดูคลิปผมนะครับ โปรดเอาหมวกโจมตีเข้ามาต่อเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มหาต่อครับเตรียมหมวกไว้หลายๆใบนะครับ จะได้เล่นได้หลายๆสายเนาะ เผื่อแบบตัวละครใหม่เข้ามาเรื่อยๆ มันจะได้เลือกได้ว่าใช้หมวกอะไรดี โหย คุ้มเลย A กับ A บวกออก ห้ากล่องนี้ผมเป็นหน้าม้า จี เอ็ม หรือเปล่าครับเนี่ย แต่การสุ่มกล่องอย่างนี้มันอยู่ที่ดวงคนนะครับ ถ้า A บวกออก หนึ่ง ชิ้นนี่ก็คือได้ A มา ห้า ชิ้นเลยนะครับ มันคุ้มอยู่แล้วนะครับ บางคนดวงดีหน่อยได้ S เลยก็เหมือนได้ A บวกมา ห้า ชิ้นนะครับ โคตรกำไรเลยนะครับ ปิดง่ายด้วยนะ เนี่ยใครดวงดีนะครับแบบเนี่ยเปิดแบบผมเนี่ยเห็นไหมไม่มีเกลือเลยนะครับแทบไม่มีเกลือเลยเนี่ยดูดิ rate มันอยู่ที่สองถึงสามชิ้นอยู่แล้วนะครับเนี่ยถ้าดวงเกลือแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ยครับแม่งเกลือไม่ออกสักชิ้นเลย ขนาดผมเป็นราชาเกลือนะครับผมยังกล้าการันตีเลยนะครับว่าปิดน้อยมากๆนะครับ อยาก S ออกมั่งเนี่ยแต่ A มันออกสี่ชิ้นนี่ก็คุ้มนะครับ A บวกออกชิ้นเดียวก็คุ้มแล้วเนาะ ผมซื้อมา เจ็ดพัน เพชรเองนะครับตอนนี้ผมจะปิดได้หนึ่งชิ้นแล้วนะครับตอนนี้ยังเหลือไว้แบบ อาจจะสุ่มได้อีกสองชิ้นนู่นนะครับเนี่ยผมว่า แต่จะได้เกินมาเยอะๆก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะยังไงเราก็จะปิดสองชิ้นอยู่แล้วนะครับนั่นคือเป้าหมายของเราเนาะ กิจกรรมจี้ดาร์กการันตีและซื้อจี้ถูกแบบนี้ไม่ทำถือว่าพลาดจริงๆนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เจอบ่อยนะครับว่ามันมาขายแบบนี้เนาะ ปกติอีเวนต์การันตีอย่างนี้นะครับผมน่าจะ เก้าพัน เพชรนะครับแล้วก็ได้มาหนึ่งชิ้นเนาะแต่ว่าอันนี้น่าจะได้เกือบสองชิ้นเลยนะครับเนี่ย โอเคครับเราก็สุ่มเป็นสองเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าเราได้ มาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โอ้โหเกือบปิดแล้วนะครับเนี่ย เจ็ดพัน นะครับเกือบปิดแล้วนะได้ A บวกมาถ้าผมคำนวณน่าจะได้ทั้งหมดยี่สิบสี่ชิ้นนะครับขาดอีกชิ้นเดียวเนาะเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อนะครับเดี๋ยวผมขอแลกก่อนเนาะ เจ็ดพัน เพชรก็เกือบปิดแล้วนะครับเดี๋ยวซื้ออีก สามพันห้าร้อย เพชรนะครับก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าร้อย เพชรพอดีนะครับผมก็ปิดแล้วเนาะเรา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้อีก กี่จี้นะครับนี่นะครับถ้าแลกมาทั้งหมดแล้วผมก็จะได้ A บวกมาทั้งหมดยี่สิบสี่ชิ้นพอดีนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับต้องไปซื้อแพ็คนะครับพอซื้อแพ็คปุ๊บเซิร์ฟมัน lag นะครับรีเซิร์ฟมาใหม่เนาะเดี๋ยวมันต้องเน็ตรีแน่เลยครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเซิร์ฟมันต้องรีแน่นอน ปั๊บนั่นไงเอาอีกแล้วช่วงที่เซิร์ฟรีใหม่ๆผมไม่แนะนำให้สุ่มนะครับมันจะ lag แบบนี้นะครับแต่ผมต้องทำคลิปให้ผู้ชมดูนะครับผมก็เลยมาสุ่มก่อนนะครับ ผมต้องทนหัวร้อนนิดนึงครับแต่ว่าจะสุ่มให้ผู้ชมได้ดูนะครับก็สำหรับใครที่อยากประหยัดเพชรนะครับมันมีแพ็ค flash sale มาขายนะครับได้ห้าแพ็คนะครับในราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ผมแนะนำอย่าไปซื้อเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดหาจี้ที่สองกันต่อเลยนะครับ เพราะว่าเหลืออีกแค่ A บวกชิ้นเดียวผมก็จะปิดจี้หนึ่งแล้วนะครับ อีเวนต์นี้คุ้มมากเลยนะครับปกติผมหาสองจี้นี่น่าจะหมด หมื่นห้าพัน นะครับแต่ว่าอันนี้ผมหมดแค่หมื่นเดียวเองนะครับปิดไปจี้หนึ่งแล้ว แถมยังเหลือกล่องไว้เปิดอีกเพียบเลยนะครับเนี่ยผมปิดไปแล้วนะครับจี้หนึ่งเนาะตอนนี้ เดี๋ยวค่อยไปกดแลกเอานะครับเดี๋ยวผมขอสุ่มต่อก่อนนะครับดวงกำลังมาเลยเนาะเนี่ย A บวกกำลังออกดีเลยเดี๋ยวผมขอสุ่มต่อไปเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมคืนความสุขให้ชาวไลน์เกมเศรษฐีนะครับเนี่ย แต่ผมว่า จี เอ็ม มันใจดีแปลกๆนะครับแสดงว่ามันต้องมีตัวละครเก่งๆเข้ามาแน่ๆเลยนะครับมันก็เลยมาหลอกแดกเพชรเราก่อนนะครับถ้าใครจะทำตัวละครก็ คำนวณเพชรไว้ดีๆนะครับ ส่วนผมไม่อยากทำตัวละครแล้วครับ เพราะว่าผมหาจี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าผมเคยบอกไว้แล้วว่าผมทำตัวละครแล้วมันเกลือนะครับ ส่วนใครที่จะทำตัวละครนะครับ แล้วอยากทำจี้ด้วยก็ทำแค่จี้เดียวก็พอนะครับ ซื้อสองแพ็คนะครับ เจ็ดพัน เพชรก็น่าจะปิดแล้วนะครับ เพราะว่าขนาดผมดวงเกลือนะครับ ซื้อมาสองแพ็คนะครับ สี่สิบ อันนะครับ ผมก็เปิดได้มันก็ปิดอยู่นะครับ ปิดพอดีเป๊ะเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ผมมาหาจี้ที่สองนะครับ ผมก็เลยซื้อเหมาไปเลยครับ สามแพ็ค หมื่นห้าร้อย เพชรนะครับ เหมาเกลือๆไปเลย แต่ผมว่าอีเวนต์นี้คนสุ่มเยอะอยู่นะครับ ชื่อขึ้นกันรัวๆเลยเนาะ เพราะว่าไอ้จี้เกาะลอยฟ้าเนรเทศ dark อะครับ เปอร์เซ็นต์มันเยอะนะครับ แล้วก็มันเป็นจี้ที่ดีมากๆเลยนะ ใครไม่สุ่มถือว่าพลาดจริงๆครับ โอกาสปิดจี้ dark ถูกๆมาแล้ว ใครไม่เปิดถือว่าพลาดนะครับ อันนี้ผมขอย้ำอีกทีนะครับ ใครไม่เปิดถือว่าพลาด จี้เกาะลอยฟ้าที่ถูกเนรเทศนะครับ จี้สามัญประจำบ้านเลยเนาะ เดี๋ยวผมขอทำการแลกจี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะทำการปิดสองจี้ เดี๋ยวมันจะงงนะครับว่าผมต้องเก็บอีกเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้นะครับผมจะเปิดไปจะครบ หกสิบ แพ็คแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาดูก่อนนะว่ามันได้เท่าไหร่เนาะ ตอนนี้ผมก็ได้จี้หนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแลกเกาะลอยฟ้าที่ถูกเนรเทศเนาะ ของดีแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับนี่ เดี๋ยวผมแลก S เลย เดี๋ยวผมไปแลกให้ดูเลย แล้วก็มันมีจี้ dark ที่มันเป็นป้องกันกักขังด้วยนะครับ อันนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับ เอาไว้แบบกันพวกที่มันเล่นขังบ่อยๆนะครับ อย่างเช่นไนกี้อะไรอย่างเงี้ยครับ อีเวนต์นี้มันถือว่าเป็นศูนย์รวมจี้ระดับท็อปจริงๆนะครับ ดูดิ มันมีแต่จี้ดีๆนะครับ ผมกดให้ดูเลยก็ได้ เดี๋ยวผมจะแลกเกาะลอยฟ้าราชาจุกในประเทศเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับ จากที่ผมคำนวณแล้วผมเหลือ S อีกหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเปิดหาต่ออีก S อีกสี่ชิ้นเนาะ ยังไงผมคำนวณแล้วนะครับ ผมปิดน้อยแน่นอนนะครับ อีเวนต์นี้ นี่นะครับ พอปิดหนึ่งจี้แล้วมันได้คืนมาอีกสามร้อยเพชรนะครับ ถือว่าผมประหยัดงบไปอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มกันต่อเลยนะครับ ของดีแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ เดี๋ยวผมสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวมาซื้อแพ็คกันมันจะหลุดอีกไหมเนี่ย เออ โอเค มันไม่หลุดว่ะ เริ่มดีแล้วนะครับ อ้าว เพิ่งชมไปแม่งเอาอีกแล้ว ใครที่จะมาสุ่มช่วงรีเซิร์ฟใหม่ๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ อย่าดีกว่านะครับ อย่าคิดลองดีกับมันนะครับ มันแหลกโคตรๆเลยตอนนี้ คนสุ่มเยอะนะครับ จี้ดีๆมันมาเยอะครับ สงสัยคนมาสุ่มเยอะนะครับ มันก็เลยแบบรีเซิร์ฟไม่ทันนะครับ มันแบบทำเซิร์ฟไม่ทันเนาะ ก็อย่างว่าแหละครับ ของดีๆใครก็อยากได้เนาะ เดี๋ยวเราไปสุ่มต่อกันเลยนะครับ วันนี้ผมไม่เป็นราชาเกลือหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าปิดมาแล้วหนึ่งจี้นะครับ ปิดแค่ เจ็ดพัน เพชรเองเนาะ จี้สองก็ได้มาในราคาผมว่าน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้มา S มาสองชิ้นแล้วมั้งครับ ถ้าผมคำนวณนะ คือเปิดหนึ่งกล่องอะครับ มันได้ A สามชิ้นแน่นอนอยู่แล้วครับ เรทมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครดวงไม่ดีก็ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับ เนี่ย แบบเนี้ย แบบเนี้ย ผมพูดปุ๊บมันเอาปั๊บเลยนะครับ เหมือนแบบอ่านปากได้อะ ผมอุตส่าห์โปรโมทให้คนสุ่มเยอะๆนะครับ จี เอ็ม ออกมาเรทดีๆหน่อยเถอะ แต่ถึงผมไม่โปรโมทนะครับ ยังไงกิจกรรมนี้มันก็คุ้มอยู่ดีนะครับ สามพันห้าร้อย เพชรได้มา ยี่สิบ แพ็คนะครับ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกครับ เปิดเปิดไปเลยครับ ไม่มีใครเกลือกว่าผมอีกแล้วแหละ ผมว่าผมแม่งราชาเกลือทั้งจี้ทั้งตัวละครนะครับ ไม่เชื่อไปถามช่องอื่นได้นะครับ ผมเกลือที่สุดแล้ว ถ้า ไอ ดี เกลือๆอย่างผมยังสุ่มได้ไม่เกลือขนาดนี้นะครับ แสดงว่าคนอื่นก็ต้องไม่เกลือเหมือนผมนะครับ ตำแหน่งราชาเกลือนะครับ ผมจะขอรับไว้เองคนเดียวนะครับ คนอื่นอย่าเอาไปนะครับ ราชาเกลือ สำหรับใครที่ติดตามช่องผมนะครับ ปิดเท่าไหร่ผมขอรบกวนคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปไปเนาะ บางคนไม่มาคอมเมนต์ผมเลย ผมก็เสียใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมก็อยากรู้นะว่าเพื่อนๆน่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ในเกมเศรษฐีที่ติดตามผมนะครับ ว่าสุ่มจี้กันไหมแล้วปิดไปเท่าไหร่นะครับ ผมก็อยากรู้นะครับ เพราะว่าเราเล่นเกมเศรษฐีเราอยู่ใน community เดียวกันนะครับ ก็อยากจะรู้จักกันไว้นะครับ ผมสุ่มไปเกือบสิบนาทีแล้วนะครับ แต่มันก็ยังรีเซิร์ฟไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้นะครับ เกมเศรษฐีที่ดีนะครับ เกมดีครับ เกมดี e-sport เดี๋ยวผมขอซื้อแพ็คไว้เยอะๆเลยนะครับ ผมจะกะเอานะครับ ว่าผมจะปิดเท่าไหร่เนาะเนี่ย เพราะว่าถ้าผมไม่ซื้อไว้มันกระตุกแบบนี้นะครับ ผมหงุดหงิดนะครับ ตอนนี้ ขออนุญาตซื้อแพ็คไว้เยอะๆเลยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะปิดแล้วเนาะ เพราะว่าผมคำนวณแล้วน่าจะซื้ออีกสัก สามสี่ แพ็คนะครับ มันน่าจะปิดแล้วเนาะ แล้วก็ไอ้ร้านค้าลึกลับ flash sale นะครับ เก้าสิบเก้า บาทได้ ห้า แพ็คนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ โคตรแพงเลยตกแพ็คละ ยี่สิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยนะครับ ใกล้ปิดแล้วเนาะตอนนี้ แสง S ออก สอง อันนะครับ แต่แม่งไม่ออก จี เอส มาให้ผมเลย ถ้าออก จี เอส มาเลยนี่ปิดเลยนะครับเนี่ย หรือว่าออก A บวกมาก็ได้นะครับ เพราะว่าออก A บวกมามันก็จะประหยัดเนี่ย แบบเนี้ย ถ้าออกมาแบบนี้ปุ๊บ เหมือนผมได้มา เก้า ชิ้นเลยนะครับ A อีเวนต์นี้นะครับ ถือว่าทีม Marketing ทำงานดีมากเลยนะครับ เพราะว่าคนเล่นจะได้แบบประหยัดงบนะครับ ไม่ต้องแบบเกลือแบบอีเวนท์ที่ผ่านๆมานะครับ ตามจริงนะครับ ถ้าเปิดให้ซื้อ สามพันห้าร้อย เพชรได้ ยี่สิบ แพ็ค เปิดแบบเปิดไปตลอดเลย ไม่ต้องจำกัดที่ สาม แพ็คนะครับ ผมว่าโอเคกว่านี้นะครับ คนจะได้ปิดจี้เยอะๆเนาะ อันนี้มันจำกัดให้ซื้อได้แค่ สาม แพ็คนะครับ ก็คือผมปิดได้แค่ สอง จี้เองนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อแพ็คละ เก้าร้อย มันก็จะปิดแพงนะครับ มันไม่คุ้มนะครับ เนี่ยพอมันหมดแพ็คปุ๊บ ผมต้องมาซื้อแพ็คละ เก้าร้อย นะครับ มัน มันขาดทุนเนาะผมว่า ถ้าเปิด ยี่สิบ แพ็ค สามพันห้าร้อย เพชร เปิดขายไปตลอดเลยนี่ผมกะว่าผมจะปิดสัก สี่ห้า จี้เลยนะครับ นี่ผมยอมเพชรหมดไปเลยนะ พอมันจำกัดการซื้อนะครับ ผมก็เลยทำได้แค่ สอง จี้นะครับ ก็เปิดตาม ตามมีตามเกิดเนี่ยแหละครับ ถ้าผมเปิดหมดนี่ผมน่า ผมว่าน่าจะได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนผมสุ่มจี้ที่สองนะครับ ผมเหลือเศษจากชุดแรกก็มันก็ได้มา จี เอส มาสองชิ้นแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีบๆสุ่มให้เสร็จเลยนะครับ เพราะว่ามันสุ่มมานานแล้วเนาะครับ แล้วก็หมวกบิสกิตนะครับ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ห้าสิบ นะครับ ผมเอาไว้เล่นกับพิวนะครับ ผมว่าน่าจะโอเคกว่านะครับ น่าจะโอเคกว่าหมวกอาร์คชิลเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายพอดีนะครับ ผมว่าน่าจะปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่าปิดหรือยังนะ โอเคครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราไปทำการแลกเป็น S แล้วก็ไปแลกหมวกบิสกิตกันเลยนะครับ ผมปิดน้อยนะครับ อีเวนต์นี้ ผมปิดจี้ไปทั้งหมด สอง จี้นะครับ เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศกับหมวกท่องเที่ยวของบิสกิตนะครับ ผมปิดไปทั้งหมดทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย เพชรนะครับ ได้คืนมา หกร้อย เพชรเนาะ สรุปก็คือผมปิดไปทั้งหมดทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ See ya soon เจอกันครับผม